นับว่ากำลังเป็นหนึ่งในกระแสร้อนแรงของช่วงนี้เลยทีเดียวครับทุกคน เพราะเมื่อตั้งแต่ในช่วงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ เออ ก็วันนี้อ่ะเนาะ ซึ่งร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนเนี่ย ได้จัดโปรโมชั่นแจกฟรี แก้วน้ำ ห้าวัน ห้า สี เมื่อซื้อเครื่องดื่มตั้งแต่ สอง แก้วขึ้นไปครับ โดยมีเงื่อนไขในการแจกแก้ว reusable ครับ ตามสีประจำวันนั่นเอง ซึ่งวันจันทร์เนี่ย ก็เป็นสีเหลือง อังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว พฤหัสสีส้ม แล้วก็วันศุกร์สีฟ้านั่นเองครับ ซึ่งการจัดโปรโมชั่นในครั้งนี้นะครับทุกคน มันส่งผลทำให้มีคนเนี่ยแห่กันไปพยายามจับจองสั่งเครื่องดื่มกันเป็นจำนวนมาก จนเกิดเป็นคิวยาว แถมของหมดไวสุดๆอีกด้วยอ่ะ จนถึงขนาดว่ามีคนเนี่ยไปรอกันก่อนที่ร้านจะเปิดซะอีก ถ้าไม่งั้นนะ ก็คงไม่ได้แก้วกันพอดี โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น อืม ทุกคน แล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ คือมันเริ่มมีชาวเน็ตเนี่ยออกมาบ่นและก็มีข้อสงสัยถึงโปรโมชั่นนี้ว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะของมันถึงได้หมดไวอย่างนี้วะ แล้วก็มีคนที่เขาแนะนำอ่ะว่า เฮ้ย มันควรจะดีกว่านี้ ถ้าหาก Amazon เนี่ยมีการเพิ่มจำนวนแก้วให้เพียงพอ ต่อความต้องการของผู้ซื้อให้มากกว่านี้ อืม ทุกคนครับ วันนี้ผมก็ตั้งใจจะไปซื้อเครื่องดื่มเหมือนกันนะฮะ เผื่อว่าผมอ่ะจะได้สะสมแก้วแบบคนอื่นเขาบ้าง ผมก็เลยเข้าแอป ไลน์ แมน เออ ไม่ได้โฆษณานะครับ ปุ๊บ ปรากฏว่าเจอแจ้งจำนวนสิทธิ์เต็มแล้ว สำหรับการสั่งผ่านแอปพลิเคชัน <laughs> อืม สงสัยว่าผมคงจะรู้ตัวช้าไปสิเนี่ย เฮ้อ จะมีใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมนะ เออ แล้วเหตุการณ์ล่าสุดเว้ย ก็ได้มีเรื่องราวบนโลกออนไลน์ ที่พูดถึงแก้ว อเมซอนกันอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นการสั่งของแล้วแก้วหมด หรือว่ามีคนเนี่ยเริ่มนำเอาแก้วอเมซอนที่ตัวเองได้มา เอาไปขายต่อในโลกออนไลน์เว้ย ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Twitter ก็ตามเถอะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ขึ้นไปเลยนะครับทุกคน เออ แต่เอาจริงๆนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ที่ว่าเอามาขายแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นแค่แก้วพลาสติกธรรมดาธรรมดานี่เองแหละทุกคน แต่อาจจะเพิ่มความที่มันเป็น rare item ก็เลยมีคนที่อยากจะสะสมมันกัน แต่จะว่าไปนะครับทุกคน ผมก็มีแล้วนะ สองใบ เนี่ย สีส้มกับสีเขียว <laughs> อุ้ยหล่น โอเคครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องแก้ว อเมซอนก็มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือจะด่าก็ได้นะ ตามสบาย สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ